สวัสดีค่ะ พวกเราจ้างงานหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ แม่สวัสดีจ้า แม่เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนใบเฟิร์นข้าวแต่นน้ำแตงโมตำบลบ้านผือปะจ้า
จ้า
แม่ซื้ออย่างจ้า
นางเจษฎาพรแวงคำค่ะ
ความเป็นมาเป็นแบบไหนจ้า
ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเราเนาะ
จ้า
ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2556
แม่ลูกอยากรู้ความเป็นไปเป็นมาจ้าว่าแม่คิดจังใดแม่ถึงตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาจ้า
ตอนแรกก็เฮ็ดกันอยู่2-3 คนกับญาติๆนี่แหละค่ะแต่ทีนี้พอ เราออกขาย ตามตลาดนัดทั่วไปพอที่นี่เขาเห็นว่ามันพอได้ขายได้ขายได้สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนของเราก็เลยชักชวน ญาติๆเราในกลุ่มของเราเนี่ยประมาณ20กว่าคนเนี่ยค่ะมารวมกลุ่มกันจัดตั้งให้เป็นข้าวแต่น้ำแตงโมสร้างเพื่อที่จะ กระจายรายได้ให้แก่แต่ละครอบครัวในชุมชนของเขาก็เลยก็ตั้งรวมตัวกันขึ้นมาในปี 2556 เป็นที่เริ่มต้นของการเฮ็ดข้าวแต่น้ำแตงโม
ขั้นตอนการทำนะจ้าแม่มีวิธีการทำแบบใดแน่จ้า
ขั้นตอนในการทำก็คือหนึ่งเราจะต้องเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพอย่างเช่น เป็นข้าวก็ต้องเป็นข้าวกขคัดพิเศษซึ่งเราจะเอามาจากแหล่งชุมชนของเรานี่แหละ ซึ่งเราก็จะได้มีรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้บ้านเราเพิ่นเฮ็ดนากันหลายสินะ
จ้า จ้า
เราก็จะได้แปรรูปจาก การขายข้าวเปลือกให้ได้มามักเป็นการขายเอามาแปรรูปเป็นข้าวแตน
แล้วขั้นตอนการเฮ็ดนี่เป็นจังไหนจ้ากว่าที่จะมาเป็น ได้ออกขายเลยนะแม่จ้าตั้งแต่ เริ่มต้นเฮ็ดนึ่งข้าวแล้วก็เอา แตงโมนี่เอามาใส่หม้อใดเนี่ยจ้า
ขั้นตอนในการผลิตมันก็คือหนึ่งเราจะต้องเตรียมวัตถุดิบแล้วก็เป็นข้าวกอขอเนาะแล้วก็ไปแช่น้ำจากคืนนึง แล้วก็ต่อไปก็เอามานึ่งเสร็จแล้วเราก็จะเอามามูน ส่วนผสมมันจะมีน้ำตาลน้ำแตงโมซึ่ง มูนเสร็จแล้วเราก็จะเอามาลงพิมพ์กดลงพิมพ์แล้วก็จะเอาไปตากแดดตากแดดก็ใช้เวลาประมาณ12 ชั่วโมง จ้ะแล้วก็ มื้อต่อไปเราก็จะเอามาทอดอีกทีนึง
วิธีการตากนี่แม่ ถ้าเป็นฤดูฝนหรือว่าฤดูหนาวนี่แม่ตากอย่างไรจ้าเพราะมันบ่มีแดด
ถ้าเป็นฤดูฝนกับฤดูหนาวเขาจะใช้เป็นโดมตัวนั้นค่ะ โดม แสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์แต่ว่าหาก มีแก๊สซอยเสริมได้อีกเล็กน้อย เพราะว่าที่ว่าหน้าฝนมันก็บ่มีแดดเนาะแล้วก็หน้าหนาวก็แดดก็จะอ่อนกว่าหน้าแล้ง ก็เลยต้องมี เตาอบตัวพลังงานแสงอาทิตย์นี้ซอยอีกเทื่อนึงซึ่งจะได้ประหยัด แดดลงได้อีกหลายเติบ
ตากนี่ก็ตากต่ำกันหมดแม่12 ชั่วโมงถูกกันบ่จ้ะ
บ่ค่ะถ้าเราใส่โดมตัวนี้เราจะประหยัดเวลาไปได้อีกครึ่งเทิงเลย
อ๋อครึ่งนึงเนาะ
จ้ะ
จ้า แล้ววันแม่ขายในรูปแบบไหนจ้ะทั้งแบบมัน แบบแห้งแล้วก็แบบ สำเร็จรูปแล้วบ่จ้าหรือว่าจังไงจ้ะ
จะมีทั้งแบบแผ่นดิบแล้วก็ ทั้งแบบแผ่นทอด
อืม
พร้อมส่งให้ลูกค้าได้แล้วแต่ลูกค้าต้องการ
อืม
ที่เขาออเดอร์มา
แล้วมัน ราคาแตกต่างกันบ่ค่ะ
แตกต่างค่ะเพราะว่าราคาแผ่นดิบมันจะขายเป็นกิโล กิโลละ70
อืม
ถึง 110 บาทแล้วแต่ไส้ของขนมไส้เล็กไส้น้อยอหย่างก็แล้วแต่
อืม
แต่ทีนี้แผ่นทอดแล้วนี่ค่ะก็จะส่งเป็น ถุงละ8 บาทขาย10 บาทอหย่างประมาณนี้
อ๋อค่ะ รายได้ต่อเดือนนี้พอกับค่าใช้จ่ายในครัวเรือนบ่แม่หรือว่าจังไหน
จ้าก็พอได้อยู่แต่ว่าก็หัก ช่วงหน้าฝนมันก็จะเฮ็ด ผลิตของมาได้ตามออเดอร์ลูกค้ามันก็ซึ่งเราก็ต้องได้หยุดงานบ้างก็อาจจะบ่พอในส่วนนี้ ในหน้าฝน
อืม
ขอบคุณแม่ฟางเด้อจ้าที่ให้ความรู้พวกหนูในมื้อนี้
จ้า